ที่นี่ดีรถที่นี่ซื้อไปแล้วไม่ต้องซ่อมก็ประทับใจที่นี่ สวัสดีครับสวัสดีครับชื่อธานินทร์สุมิรันนะครับมาจากสมุทรปราการครับ Toyota Innova ครั้งแรกก็ดูที่เขาไลฟ์สดทางเพจนะครับทีนี้ว่าเพื่อนเพื่อนที่ทำงานที่เดียวกันซื้อไปเมื่อ2 ปีก่อนแล้วก็ confirm ว่าที่นี่ดีรถที่นี่ซื้อไปแล้วไม่ต้องซ่อมก็ประทับใจที่นี่ จริงๆตั้งใจจะมาเอานิสสันเทียนเทอร่าแต่ลูกชายลูกสาวชอบคันนี้ สวยรถครอบครัวสวย ก็เซลล์แนะนำดีเนาะเซลล์คุณฝนแนะนำดีแล้วก็การจัดไฟแนนซ์ก็ไม่ยุ่งยากครับสะดวกสบายแทบจะ service ถึงบ้านเลยครับก็คือไปจดที่บ้านเลยไฟแนนซ์ไปที่บ้านครับผมไม่ได้ยุ่งยากครับ A บวก <laughs> มาถึงขับรถมาดูรถยังล้างรถให้นะ <laughs> น้ำท่าสมบูรณ์ครับ หาข้อมูลเยอะครับหาจากพันทิปหาจากในเว็บไซต์ครับหาเยอะหาข้อมูลเยอะแต่สรุปแล้วเราก็จะดูความน่าเชื่อถือ การบริการที่เพื่อนบอกอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าที่นี่บริการดีนะซึ่งเต็นท์เรามีให้เลือกหลายเต็นท์ที่ว่าแม้แต่เพื่อนผมเองก็เป็นผู้จัดการเต็นท์9ที่อะไรนะที่พระราม9นะครับก็ยังไม่ได้ซื้อกับเขาเลยมาซื้อที่นี่ ก็ที่นี่นะครับก็คือมันไม่เหมือนเต็นท์ก็มันเหมือนศูนย์รถนะครับเพราะว่ามีรถเข้ามานะฮะรถก็ถือว่าคุณภาพดีระดับหนึ่งนะฮะก็คือก่อนที่จะมีการตกลงซื้อขายแล้วหลังจากเรามีการตกลงซื้อขายแล้วก็มีการ service นะอย่างดูแลยังมีอู่ซ่อมอู่ดูแลนะฮะทำสีเช็คช่วงล่างอะไรต่างๆให้ก็คือมันเหมือนศูนย์มันไม่เหมือน เต็นท์รถทั่วไปครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับครับผมครับ
คลิปจบแล้วฝากกดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ